สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เจอในชั่วโมง ศึกษาและพละศาสตร์ครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ธรรมชาติของการเคลื่อนไหว ร่างกายในชีวิตประจำวันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปชมกันนะครับ
การเคลื่อนไหวร่างกายโดยการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงและสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามต้องการค่ะ ขณะออกกำลังกายควรให้อวัยวะทุกส่วนได้มีการเคลื่อนไหวและเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเพศ วัย และสภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ การบริหารร่างกาย การบริหารร่างกายเป็นการออกกำลังกายด้วยท่าทางการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่สามารถนำไปใช้อบอุ่นร่างกายเพื่อยืดและเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อก่อนเล่นกีฬาหรือเล่นเกม ท่าบริหารร่างกายที่ควรฝึกมีดังนี้ค่ะ พร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ การบริหารคอ ปฏิบัติดังนี้ค่ะ ท่าเตรียม ยืนตรง เท้าชิดกัน แขนแนบลำตัว ซึ่งเป็นท่าเริ่มของการบริหารร่างกายค่ะ นักเรียนดูภาพไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ 1. แยกเท้า มือเท้าเอว นักเรียนดูภาพเห็นไหมคะ 2. เอียงศีรษะไปทางขวาแล้วกลับสู่ท่าที่ 1 นักเรียนลองทำดูนะคะ 3. เอียงศีรษะไปทางซ้ายและกลับสู่ท่าที่ 1 ค่ะ 4. ก้มศีรษะลงแล้วกลับสู่ท่าที่ 1 ค่ะ 5. เงยหน้าขึ้นแล้วกลับสู่ท่าที่ 1 ค่ะ 6. กลับสู่ท่าเตรียม เรามาดูภาพประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อเรียนชมเนื้อหากันแล้วนะครับในการบริหารคอกันนะครับขอให้นักเรียนครับส่งคลิปการบริหารคอมาในไลน์ส่วนตัวของครูกันนะครับครูก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ